สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Black Clover M นะครับเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็มาแล้วนะครับสำหรับการอัปเดต patch ใหญ่นะครับซึ่งก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเนาะแล้วก็มี ระบบบางอย่างนะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีหลายคนนะครับที่ประสบปัญหานะครับสำหรับการอัพ patch ใหม่เนาะซึ่งเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับวิธีการอัพ patch ใหม่ในวิธีของผมด้วยนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับก็ให้เรานะครับทำการผูกเชื่อม ID ให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับก็ มาที่เมนูตรงนี้เนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เชื่อมต่อ ID เนาะ ก็ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโค้ดเนาะ key code แล้วก็การผูก ID กับอีเมลนะครับก็ให้ทำการผูกให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็หลังจากที่เราได้ผูก ID เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เราทำการลบเกมนี้ทิ้งไปเลยนะครับหลังจากที่เราลบเกมนี้ทิ้งไปแล้วนะครับก็ให้เราไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับที่ผมโพสต์ไว้เนาะก็ไปที่ลิงก์ไฟล์ APK นะครับก็ไปตามลิงก์ที่เราเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีก็ไปลิงก์เกาหลีเนาะแล้วก็ญี่ปุ่นก็ไปลิงก์ญี่ปุ่นนะครับเสร็จแล้วนะครับก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับก็ให้เราทำการดาวน์โหลดไฟล์นี้มาเลยนะครับให้ดูอัปเดตด้วยนะครับว่าเป็นไฟล์ล่าสุดหรือเปล่านะครับดูจากวันที่เนาะ โอเคหลังจากที่เราดาวน์โหลดมาเสร็จนะครับก็ให้เราทำการเปลี่ยน VPN นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับหรือว่าเซิร์ฟเวอร์เกาหลีก็ตามนะครับที่เราเล่นนะครับก็เปลี่ยนเลยนะครับแล้วก็ทำการติดตั้งไฟล์ไปนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่เราทำการติดตั้งไฟล์เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ให้เราเข้าเกมมานะครับซึ่งทางเกมเนี่ยก็จะให้ดาวน์โหลด patch นะครับประมาณ900กว่าเมกเนี่ย ก็ให้เราทำการดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยเนาะซึ่งระหว่างการดาวน์โหลดเนี่ยเราก็สามารถสลับ VPN กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะครับซึ่งจะทำให้ความเร็วมันไวยิ่งขึ้นนะครับซึ่งปกติเนี่ยจากที่ผมลองใช้ VPN ของญี่ปุ่นเนี่ยก็แบบว่า 500K ต่อวินาทีอะไรอย่างเงี้ยมันก็นานพอสมควรเนาะก็ให้เรากลับไปเป็น VPN แบบเดิมเนาะของเรานะครับโอเคหลังจากนั้นนะครับมันก็จะมีให้ขึ้นเนาะสำหรับในส่วนของการติ๊กเพื่อที่จะเข้าเกมตอนแรกเนาะก็จะเป็นการติ๊กในส่วนของการยอมรับในการรับข้อความหรือว่าข่าวสารของทางเกมนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับก็ให้เราติ๊กไปปกตินะครับก็หลังจากที่เราติ๊กไปทั้งหมดเรียบร้อยนะครับก็ทำการเข้าเกมได้ปกติเลยนะครับก็เท่านี้นะครับสำหรับการอัปเดตนะครับก็ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากมากนะครับแต่ในส่วนของคนที่มีการลงผ่านแอปต่างๆนะครับในส่วนตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะอัปเดตยังไงนะเพราะว่าผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องรอยูทูบเบอร์คนอื่นมาลองแนะนำดูอีกทีนะครับในส่วนตรงนี้ก็น่าจะง่ายที่สุดเลยนะครับสำหรับการติดตั้งไฟล์ APK เนาะก็ยุ่งยากตรงที่ต้องลบเกมลงใหม่นะครับแต่ก็ไม่น่าจะเหนือบ่ากว่าแรงนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตแพท โอเคต่อมานะครับเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับสำหรับแพทนี้เนาะ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นกาชาแหละส่วนใหญ่แต่ก็จะมีในโหมดของอีเวนต์ด้วยนะครับ ที่เข้ามาเนาะซึ่งน่าจะเป็นแบบว่า กิจกรรมแจกของรางวัลนะครับก็น่าจะเป็นในรูปแบบของเกมเศรษฐีมั้งเนี่ยทอยลูกเต๋าเนาะก็ น่าจะ มีของรางวัลที่ค่อนข้างโอเคอยู่เนาะก็ดีกว่าไม่แจกแหละแต่ก็จะมีในส่วนของตั๋ว ที่เป็นตั๋วของตั๋วนี่ตัวนี้นะครับก็คือเป็นตั๋วกวาดล้าง dungeon หรือว่ากวาดล้างด่านเนี่ยหรือว่า skip ด่านนั่นเองนะครับก็จะมีแจกฟรีนะครับในทุกๆวันเนาะไม่แน่ใจว่าทุกวันหรือเปล่านะครับแต่ก็จะมีขายด้วยนะครับในส่วนตรงนี้ก็อย่าลืมเข้ามารับกันนะครับในส่วนของการ์ดตัวนี้เนาะ เสร็จแล้วก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง แล้วก็จะมีในส่วนของ chapter ซึ่ง chapter เนี่ยก็น่าจะเป็นส่วนของ chapter ที่4นะครับก็คือเนื้อเรื่องนะครับก็ ตรงนี้ ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เล่นนะครับก็อยู่แค่ chapter ที่3เนาะ ซึ่งใครเล่น chapter ที่3แล้วก็น่าจะได้เห็นแล้วนะครับสำหรับ chapter ที่4ที่เข้ามานะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับแต่ส่วน ระบบยิบย่อยเนี่ยก็ลองไปหาอ่านดูกันได้นะครับน่าจะมีการเปลี่ยนนู่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆนะครับเกี่ยวกับระบบก็ไม่ต้องใส่ใจอะไรมากนะครับก็จะประมาณนี้นะครับโอเคเรามาดูกันในส่วนของกาชากันบ้างดีกว่านะครับซึ่งเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้เลยเนาะ ซึ่งก็แน่นอนนะครับสำหรับ2ตัวละครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็มีการแยกตู้กันอย่างชัดเจนนะครับก็อีกตู้หนึ่งนะครับก็จะมีฟาน่ากับลิสนะครับซึ่งเป็นตัวหน้าตู้เนาะ ซึ่งตัวหน้าตู้รอบที่แล้วนะครับก็เป็นยามิสีแดงนะครับกับ หน่วยราชสีห์นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้มาอยู่ตู้นี้เช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ลด rate ไปเนาะก็ไปอยู่รวมกับหัวหน้าหน่วยตัวอื่นเช่นกันนะครับซึ่งก็ลดเหลือ 0.12% นะครับ สำหรับตัวหน้าตู้นะครับก็คือ Licht นะครับก็จะเป็น 1% นั่นเองนะครับซึ่ง rate การออกของตู้นี้ก็น่าจะเหมือนตู้ที่แล้วเนาะก็ตัวละครที่เป็น SSR เนี่ยก็จะ rate อยู่ที่ 2.5% นะครับส่วนพวก การ์ดเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ 4% เนาะโดยรวม 4% หรือเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ 4% เนี่ยมันคืออะไรเนาะก็น่าจะเป็นการ์ดแหละ ก็ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Licht นะครับตัวนี้ต่อมานะครับก็จะเป็น fana นะครับก็ rate การออกเนี่ยก็น่าจะเหมือนกับของ Licht เลยนะครับก็มียามิกับหน่วยราชสีห์ด้วยเนาะก็น่าจะเหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวละครที่เข้ามาใหม่ มากันถึงที่คำถามนะครับสำหรับการที่เรามีตั๋วหรือว่ามีเพชรนะครับในจำนวนที่จำกัดนะครับว่าจะสุ่มตัวไหนดีนะครับ โดยที่ทั้ง2ตัวละครตัวนี้ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็มี skill นะครับที่ค่อนข้างเก่งพอสมควรเลยนะครับแต่ถ้าจะให้เลือกจริงๆนะครับก็ขอแนะนำว่าให้เลือกคาโทลี่นะครับหรือว่าลิสนะครับในการที่จะสุ่มมากกว่านะครับเพราะว่ามีทั้ง skill ที่มีการ buff critical นะครับหรือว่ามีการโจมตีโดยที่ไม่สนเกราะด้วยเนาะอีก 20% นะครับแล้วก็ยังมี buff ของ skill passive นะครับที่เป็น buff อมตะเนาะในการปลดล็อกตัวละคร LR นะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับค่อนข้างครบเครื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง damage นะครับแล้วก็ buff อมตะนั่นเองนะครับโดยตัดมาที่ fana นะครับซึ่งตัวละครของ fana นะครับก็ค่อนข้างรุนแรงด้วยเช่นกันนะครับแต่ก็ยังมีเงื่อนไขอยู่นะครับในการที่จำเป็นจะต้องพึ่งการ์ดนะครับเพื่อที่จะเพิ่มนะครับในส่วนของ skill ที่2นะครับที่จะสร้าง debuff เผาไหม้ให้กับศัตรูด้วยเช่นกันนะครับหรือว่าถ้าใครไม่มีการ์ดเนี่ยก็จำเป็นจะต้องหาตัวละครที่เป็นตัวไฟนะครับที่จะมาจัดทีมร่วมกันเนาะเพื่อที่จะช่วยในการสร้าง debuff ให้กับศัตรูนะครับในการเผาไหม้ด้วยเช่นกันนะครับเพื่อที่จะทำให้ fana นะครับมี damage หรือว่าศักยภาพเนี่ยที่ควรจะเป็นเนาะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละคร2ตัวนี้เนาะซึ่งผมมองว่าในทางตัวละครของลิสหรือว่าพาโทลี่นะครับก็มีภาษีที่ดีกว่านะครับในการเลือกที่จะสุ่มเนาะก็อยู่ที่คนชอบนะครับว่าจะชอบตัวไหนนะครับบางคนก็มีตัว damage แล้วเนาะก็อยากได้ตัวที่มี buff ไฟเพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าซาลาแมนเดอร์ตัวนี้นะครับก็เป็นอะไรที่อยู่ที่แล้วแต่คนแล้วกันเนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลอะไรผิดพลาดอะไรเนี่ยก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ